ตอบกันชัดๆ สาเหตุที่อัปเดตมือถือแล้วเครื่องทำงานช้าลง เคยสงสัยไหมทำไมอัปเดตระบบปฏิบัติการมือถือแต่ละเครื่องก็หวังว่ามันจะเร็วขึ้น และได้ลูกเล่นใหม่ แต่ว่าบางครั้ง เครื่องมันอืด ช้า ไม่เร็ว มันเกิดอะไรขึ้น วันนี้ สนุกฮิเทชเรามีคำตอบให้คุณได้ดูกันครับ ลืมอัปเดต AirPort ประหยัดน้อยสิ่งแรกคือการอัปเดตระบบของมือถือใหม่ แต่ช้านั้นก็มีผลจากแอปพลิเคชันเวอร์ชันเก่าเกินไปไม่ทันกับเครื่องก็มีผลที่ทำให้แอปหรือเกมที่คุณเข้าไปแล้วช้าได้ หรือถ้าเกมนั้นไม่มีการพัฒนาตามเวอร์ชันของระบบปฏิบัติการอาจจะเลิกพัฒนา ก็ควรจะลบออกไปดีกว่า เก็บรูปและไฟล์เยอะเกินไป นอกจากแอปของเครื่อง สายเก็บภาพที่ไม่เคยลบเลย มันก็มีผลต่อการทำให้เครื่องช้าได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นใครที่ใช้มือถือแล้วช้า ถ้าใครไม่อยากให้เครื่องช้าคงต้องอย่าลืมลบภาพนะครับ cache ในมือถือเยอะเกินไป cache หรือความจำที่มีหน้าที่ช่วยทำให้สามารถเข้าเก็บข้อมูลได้ง่าย และช่วยทำให้เกิดการค้นหาได้เร็วมากขึ้น ถ้าคุณสังเกตดีๆในส่วนนี้จะมีการให้คุณอัปเดตมือถือแล้ว แม้แค่รีสตาร์ทเครื่อง อาจจะไม่เพียงพอ ดังนั้นถ้าอยากแก้ปัญหานี้คงต้องใช้วิธีการเข้าไปที่แอปพลิเคชันนั้นๆเพื่อจะลบ Cache Memory ดีกว่า iOS 1เกิดปัญหาจากแบตเตอรี่ ถ้าอัปเดตไปแล้วแต่เครื่องช้าอีกปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ถ้าเกิดแบตเตอรี่เสื่อม ถ้าใช้งานนานๆ หรือชาร์จไฟมือถือไม่ถูกวิธี นี่เป็นอีกทางเลือกที่ควรทำครับ ปัญหาเรื่องซอฟต์แวร์ เอง สุดท้ายถ้าจัดการทั้งหมดแล้ว และช้าก็อาจจะเป็นความพลาดของซอฟต์แวร์ของเครื่องด้วย ถ้าเป็นจุดนั้นอาจจะแก้ไขโดยการต้องรอการอัปเดตใหม่เช่นเดียวกันครับ อย่างไรก็ตาม ถ้ามือถือคุณช้า และแก้ปัญหาไม่ได้ นอกจากการเข้าศูนย์บริการควรจะสำรองข้อมูลเพราะอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องรีเซ็ตเครื่องทั้งหมดแล้วเริ่มใหม่ก็เป็นไปได้ ซึ่งวิธีนี้ก็จะทำให้เครื่องกลับมาเร็วได้เช่นสระเอดียกวันครับรีเลท 18 เทคนิคยืดอายุแบตเตอรี่ iPhone 15 ให้รอดตายระหว่างวัน iSera N วันที่ 9 ตุลาคม 66 จุลภาค 17นาฬิกา48 นาทีสนุกเรียกได้ว่า iPhone 15 Series เป็นมือถือที่มีจุดเด่นมากมาย ทั้งนี้หลายคนก็เจอปัญหาในเรื่องของการใช้พลังงานของเครื่องที่เยอะพอสมควร แล้วมันจะมีเทคโนโลยีประหยัดพลังงานมือถือรุ่นใหม่นี้ได้แค่ไหน กับ 18 เทคนิคยืดอายุแบตเตอรี่มีดังนี้ ปิดฟีเจอร์ Live Activities by iOS 16 Live Activities สิ่งแรกคือการแสดงผลของ Dynamic Island เงื่อนและ Lock Screen ที่จะแสดงกิจกรรมและเปิดบน Always On Display ทำให้เกิดการกินพลังงาน การปิดส่วนนี้ก็จะทำให้สามารถประหยัดพลังงานได้ โดยมีวิธีดังนี้เข้าหน้าตั้งค่า เข้าไปที่ Face ID และ Passcode กดรหัส Passcode กดปิด Live Activities ลบ widget ที่ไม่ใช้ใน Lock Screen และ Home Screen by iOS 17 widget ต่อมาคือ widget ที่มีการปรับปรุงใน iOS 17 ซึ่งสามารถโต้ตอบและจัดการ widget และยังสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Smart Home ทั้งนี้เราจะประหยัดพลังงานได้ด้วยถ้าเกิดเราลบ widget ที่ไม่ได้ใช้ออกก็สามารถประหยัดพลังงานได้ปิดระบบ Line Voicemail by Voicemail iOS 17 ฟีเจอร์ต่อมาสำหรับคนที่ใช้งานอยู่ในบางประเทศเวลาที่สามารถให้เสียงของข้อความที่ฝากไว้ในเครื่องถ้าใครมองว่าเป็นฟีเจอร์นี้กินพลังงานสูงเราสามารถปิดได้ที่ตั้งค่า Setting Line Voicemail และกดปิดทั้งนี้ระบบนี้ในประเทศไทยไม่สามารถใช้งานได้ปิดระบบการทำงานของ AirDrop Sharing by AirDrop Proximity Sharing เคยสังเกตไหมว่าฟีเจอร์ของ iPhone ที่คุณวางข้างๆกันหลังจากอัปเดต iOS 17 รุ่นใหม่จะมีฟีเจอร์ที่อยู่ข้างๆกันแล้วทำให้สามารถส่งภาพได้ทันทีหรือส่ง contact ได้ทันทีฟีเจอร์แบบนี้ก็กินพลังงานมากและอาจจะทำให้เกิดความน่ารำคาญดังนั้นการปิดฟีเจอร์นี้ก็จะช่วยลดการใช้พลังงานได้โดยเข้าไปที่ตั้งค่า Setting ทั่วไป General AirDrop Bringing Devices Together ตั้งค่าให้แผนที่แบบออฟไลน์ by Apple Maps Offline จุดเด่นของ iOS 17 คือสามารถในเรื่องของ Apple Maps คือเราสามารถดาวน์โหลดแผนที่ด้วยเช่นเดียวกันหากคุณไม่สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายได้ดังนั้นถ้าคุณอยากประหยัดพลังงานก็สามารถใช้วิธีการดาวน์โหลดแผนที่ตั้งแต่แรกเพื่อไว้ดูข้อมูลได้และใช้นำทางได้เช่นเดียวกันแค่ไม่มีการแสดงการจราจรเท่านั้นเองปิดระบบสั่นระหว่างการพิมพ์ Haptic Keyboard Feedback by Haptic Keyboard Feedback Option หนึ่งที่ทำให้การพิมพ์มีความรู้สึกที่ทำได้เช่นเดียวกันคือการเปิดระบบสั่นเพื่อบอกว่าพิมพ์อะไรอยู่ถ้าคุณปิดฟีเจอร์นี้ก็ทำให้สามารถเช่นเดียวกันแต่มันก็จะกินพลังงานมากพอสมควรดังนั้นควรจะปิดฟีเจอร์โดยเข้าไปที่ตั้งค่า Setting เสียงและสั่น Sound และ Haptic ตั้งค่าการตอบสนอง Keyboard Feedback เลือกปิดฟีเจอร์ Always on Display by Turn off Always on Display ทั้งนี้การทำงานของฟีเจอร์ Always on Display นอกจากสะดวกในการแสดงผลเวลาและข้อมูลต่างๆแม้ว่าไม่ได้เปิดเครื่องแต่ฟีเจอร์นี้แอบกินพลังงานอยู่ดังนั้นถ้าอยากประหยัดพลังงานก็ควรจะปิดโดยสามารถเลือกได้ตั้งแต่เข้าหน้าตั้งค่าเลือกที่หน้าจอความสว่างเลือก Always on Display หรือตลอดเวลาเลือกปิดเลือก Wallpaper แบบนิ่งๆ by iOS 16 Better Lock SCR บางครั้งฟีเจอร์ของ Wallpaper สามารถใช้พลังงานได้มากกว่าที่คิดโดยเฉพาะ Wallpaper ที่มีการขยับออกมาเช่นเดียวกันดังนั้นถ้าคุณต้องการประหยัดพลังงานก็ควรจะเลือกการปิดฟีเจอร์นี้ก็ดีนะเลือกใช้ Focus Mode by iOS 16 Lock Screen Focus การที่ Focus Mode ที่สามารถใช้ในเรื่องของการตั้งค่าเวลาที่เราทำงานหรือเวลานอนรวมถึงการใช้ชีวิตปกติจะทำให้เครื่องช่วยปรับการตั้งค่าและการแจ้งเตือนให้เหมาะสมช่วยประหยัดพลังงานได้ใช้ Shadow Summary by iOS 15 2 Notification S สำหรับคนที่อยากให้สำหรับ iOS 17 รุ่นใหม่ที่สามารถแสดงผลข้อมูลข่าวและการแจ้งเตือนผ่านทาง Shadow Summary โดยสามารถเห็นทั้งข่าวและตารางต่างๆเป็นต้นจำกัดการเข้าถึง Location by iOS 16 Location Service ถ้าคุณใช้งานเกี่ยวกับการบอกพิกัดหรือ Location สามารถช่วยให้คุณบอกว่าคุณอยู่ในและเช็คอินได้ว่าเพื่อนๆเราอยู่นี้แต่สังเกตเท่าที่เห็นการเปิดฟีเจอร์นี้ก็อาจจะทำให้กินพลังงานได้เช่นเดียวกันดังนั้นการเลือกโปรแกรมเฉพาะก็จะทำให้ประหยัดพลังงานได้จำกัดฟีเจอร์ต่อกับ Bluetooth by iOS 16 Background App R1 by iOS 16 Background App R1 นอกจาก Location แล้วการที่มือถือเลือกใช้บริการ Bluetooth ที่มากเกินไปก็จะใช้พลังงานได้ดังนั้นเราสามารถเลือกให้แอปบางตัวไม่เลือกใช้ Bluetooth จะทำให้เกิดการประหยัดพลังงานได้ใช้ Low Power Mode by iOS 16 Better 6 Battery P ฟีเจอร์หนึ่งที่สามารถช่วยลดการใช้พลังงานคือ Low Power Mode เมื่อเปิดแล้วจะสามารถลดการใช้ CPU ลดเกี่ยวกับความสว่างหน้าจอเล็กน้อยและปรับการทำงานให้เกิดการประหยัดพลังงานดีที่สุดแต่โหมดนี้จะตัดตัวเองเมื่อชาร์จไฟเกิน 80% นะต่อ Wi-Fi และเปิด Airplane Mode by Airplane Mode iOS 16 การเชื่อมต่อ 5G หรือเครือข่ายมือถือจะมีการใช้งานพลังงานไม่น้อยเลยครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นข้อสังเกตคือ Wi-Fi ของเครื่องคุณสามารถประหยัดพลังงานกว่าเน็ตมือถือดังนั้นถ้าเกิดจำเป็นต้องใช้พลังงานควรจะเปิด Wi-Fi จะดีกว่าส่วน Airplane Mode ถ้าจำเป็นจริงๆก็ค่อยเปิดเช่นเวลาอยู่บนเครื่องบินเป็นต้นจากการอัพแบตเตอรี่ให้สามารถกินพลังงานลดลง by iOS 16 Background App R1 by iOS 16 Background App R1 อย่างน้อย iPhone จะมาพร้อมกับฟีเจอร์คุณสามารถเปิดฟีเจอร์ให้แอปสามารถลดการใช้พลังงานได้โดยคุณสามารถเช็คว่าแอปไหนกินพลังงานได้ถ้าเกิดแอปไหนไม่ใช้ควรลบออกอย่างน้อย iPhone จะมาพร้อมกับฟีเจอร์คุณสามารถเปิดฟีเจอร์ให้แอปสามารถลดการใช้พลังงานได้โดยคุณสามารถเช็คว่าแอปไหนกินพลังงานได้ถ้าเกิดแอปไหนไม่ใช้ควรลบออกเปิดฟีเจอร์จำกัดกิจกรรมคือหลังหรือ Limit Background Activity by iOS 16 Battery Setting แอปที่คุณใช้มักจะมีการ refresh อยู่ที่พื้นหลังแม้ว่าจะไม่ได้เปิดเสมอ เพราะการที่คุณไม่จำกัดกิจกรรมพื้นหลังของแอปซึ่งเดี๋ยวนี้เราสามารถกำหนดให้สามารถหยุดพฤติการของแอปได้โดยต้องเข้าไปตั้งค่าของพื้นหลัง และหลังจากนั้นคือเลือกปิดเฉพาะแอปที่ไม่จำเป็น ลดความสว่างหน้าจอ Batch iOS 17 Display Bright ความสว่างของหน้าจอมักมีผลต่อการใช้พลังงานดังนั้นการเลือกให้หน้าจอมีความสว่างที่เหมาะสม หรือปรับให้ตามแสงตามสิ่งแวดล้อม หรือ Auto Brightness ก็จะทำให้ช่วยประหยัดพลังงานได้ หรือควรจะปรับรูปแบบของธีมให้เป็นสีดำก็ช่วยประหยัดพลังงานและชะลอการเสื่อมของหน้าจอได้ ปิดการเชื่อมต่อกับระบบเมลเท่าที่จำเป็น Batch Mail Fetch นอกจากการปิดกิจกรรมพื้นหลังของแอปแล้วถ้าคุณมีอีเมลอยู่เยอะควรเลือกการจัดการตั้งค่าการเตือนของเมลให้เหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดการแจ้งเตือนที่มากเกินไป อย่างไรก็ตามการตั้งค่าของเครื่องเพื่อทำให้ประหยัดพลังงานสามารถทำได้ทุกเครื่องไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Android แต่ต่างกันที่ปุ่มกดต่างๆ ซึ่งการตั้งค่าดังกล่าวก็ช่วยประหยัดพลังงานไม่น้อยก็มาอยู่ครับ ลองปรับกันดูนะครับ ขอขอบคุณ ข้อมูล Mac Rumors